ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องหนุ่มแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ หยุดหนึ่งวัน ก็มาตกปลากันอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ บึงลาดหลวงครับ อำเภอบางเลนครับ จังหวัดนครปฐม ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้ว สายแล้วครับ6 โมงกว่าแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ ไปลุย ปลาตัวแรกมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร ไม่รู้ หางแดง ได้เลย แรกครับแรกมา โอเคครับ น่าจะหางแดง มาอีกแก้วครับ ปลาอะไร หางแดงเหมือนเดิม มาไป ไม่สุดนะครับ ระหว่างรอปลากิน คนกินก่อน ได้มาแล้วสามแต้มครับช่วงนี้ 9 โมงแล้ว ไปกันต่อครับ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้โห
แต้มครับ นี่ตะเพียน
ยันติ
ไปงาน
สีเลนะโภคสัมปทา
ขอเดียวครับวันนี้ตกขอเดียว
สีเลนะนิพพุติงยันติ
โอเค
ตัสมา
อะ ไม่รู้ อืม <laughs> ติดแล้ว เดี๋ยวก็หลุด
อะไรวะ
ติดใหม่ ติด เอาแมวไปเคลียร์ <laughs> โดดลงไปเลย <laughs> ไงหลุดแล้ว
โอ้
อู้ตัวใหญ่
มันเป็นเปี้ย มันกินเบ็ดเล็กว่ะ 0.5 ไอ้พวกนี้ 0.8 ไม่เอาเลย ได้อยู่นะ โอเค
อยู่ปะล่ะ
น่าจะอยู่นะ เย็นแล้วมั้ง โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวยังไม่แตก
กำมัง
กำมังอ้วน
กำมังซิ่ง
กำมังอ้วน ปลากำมัง วิวเหรอ ปลา กำมังน้อย กำมังคิง
อ้าว
โอ้กระลุกไทย เอายัง โอเคครับตอนนี้ก็ ใกล้เที่ยงแล้วครับ มาก็ไป หุงข้าว กินกันก่อนครับ ไป พอแล้ว บิวเวา ไม่บิวเวา กำมังอีกแล้ว
โอ้
มีกำมังเข้าครับ <laughs> ช่วงนี้กำมังเข้า ยี่สกอยู่ไหน ไม่เอาสิ อันนี้จะถ่ายเองถ้าจะให้พัก นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนี่หุงข้าวกินกันก่อนนี่ ต้องทำให้มันยากๆเข้าไปครับถ้ามันง่ายไปมันไม่สนุก นะ นู่นครับนาๆนักตกปลาตอนนี้ก็ นู่นครับเรียงรายมาเป็นแถวเลยครับ นี่ตรงนี้ก็มาครับตอนนี้บึงลาดหลวงครับ บรรยากาศก็ถือว่าแบบครึ้มๆครับฟ้าปิดตอนเที่ยงเราเนี่ยยังไม่มี แดดเลย โอเคครับ นี่ในบ้านเรา วันนี้พา ได้ปลายัง
ได้แล้วตัวหนึ่ง
โอเคครับ อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ยก็บอกว่าไปอยู่นะ เลยอยู่ เย็นเนี่ยแรงแรง นั่นอุ้ย แรง ปลาสร้อยครับโอ้โหกินโคตรแรงเลย มาแต้มครับช่วงสายๆนี่ปลาสร้อย ตัวกลมบล็อกโอ้
โอ้ย
ไปแล้ว
เกือบ
มันถือกันลนหรือว่าไป แต่มันเบานะ
อะไร
เบา
อันนี้มันหล่นตั้งแต่ตอนเมื่อกี้
โอ้ กำมังแน่นอนถ้าหย่อนแบบนี้ ปลากิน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  นั่นไง อุ้ยหลุดโอ้ หลุดต่อหน้าเลย
แห้ว
นี่ครับบรรยากาศช่วงจะเที่ยงครับ นี่ หุงข้าวครับแล้วก็ เอาเนื้อมาย่างกินครับ เอาบรรยากาศชิวๆกันไปครับวันหยุดอย่าไปซีเรียสมัน ปลาก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ก็ได้อยู่ นี่มันมีปลากินไหมเนื้ออร่อยไหม
อร่อยมาก ไม่แล้วนะไม่แล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวไม่ย่าง
กระมังอีกแล้วครับท่านผู้ชม เตรียมครับ เสร็จเรียบร้อยกับข้าวเรากินแค่นี้แหละนะ ถ่ายยังเนี่ย โอเค มาดูเปิดผ้าอบดู มันจะสุกหรือจะไม่สุก แต้ม ปั๊มโอ้ ว้าว สวยงาม ดูดิ สวยงามเลย นี่ครับกินข้าวเที่ยงกันก่อนครับทุกคน ไปลุยกันต่อ ไป โอเคครับตอนนี้เราก็ มารายงานสถานการณ์นิดนึงครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะครับ ก็เฝ้ากันไปครับเผื่อมีปลาใหญ่มากิน อีกสักบ่ายสามนะก็คงต้องเก็บของกลับบ้านแล้ว มาลุ้นกันครับอีกช่วงบ่ายอีกสักหน่อยนึงนะ โอเคครับลุยกันต่อ ไปเลยหลังจากกินข้าวอิ่ม ไป
มีเพื่อนร่วมทริปด้วยนะคะ
ไอ้สกูบี้ดู สกูบี้ดู ครับสถานการณ์ตอนนี้คือ ฝนมาแล้วครับ แย่แล้ว เอาครับมันมีปลาเอาแล้ว <laughs> หนักไหม
หนักอยู่นะ
หนักเหยื่อ
มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า
นั่นมาแล้วรุดไปแล้วเดินไปใกล้ดิติดหญ้าแล้วนะ ปลาตะเพียน จับจับ
นี่ได้แล้ว
อยู่ไหม กินอีกแล้ววันวิภามาอีกแล้ว ระวังมันติดหญ้าด้วย โอ้ย ปันกันอีกปันกันอีก ไอ้ กระมังครับผมอีกแล้ว โอเค เดี๋ยว มาดูครับดูวันวิภาฟาดเบ็ดดูคันก่อนเอา เออ ปิดปิด เป็นไง
เป็นเบาๆอ่ะ แต่น่าจะมีนะ เอา
นะครับมาดูผลงานเรา วันนี้ เดินมาดิ วันครับ จะได้ เปล่า โอเคอยู่นะพอได้ทอดครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ บ่าย 3แล้ว นี่ก็เก็บของครับกำลังเก็บเบ็ด ยังไงก็ถ้าใครชมมา ถึงตรงนี้ก็ รบกวน กดติดตามให้สักนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับครับ